เปิด
โหรอบนี้โดนสุด87เลยเว้ย
87เลยเหรอ โห ผมชื่อปุนไซครับเฮ้ยปุนใจเย็นหมายถึงอะไรเหรอ ขอบคุณเหมียวมิซูครับ
โอ้ตัวตึงเลยรถเยอรมัน
โอเคกำลังไป
ออนปิงเลย
โอ้ยตัดปืนไม่โดนโอ้โหแม่งยิงป้อมผมตุยไป3คนในรถ
แอบแอบแอบเดี๋ยวช่วยซ่อม
ต้องแอบใกล้ๆมันตุยละเยี่ยม
โอเคเพื่อนมาแล้ว
ในรถเรือ 2คน
เล่นด้วยได้ไหมครับ
เล่นด้วยได้ไหมครับ รุ่นอะไรครับคันนี้ M47 ฮะว่างหนึ่งนะปอน ปอนเล่นประเทศอะไรอ่ะ <laughs> ถามก่อนเลย เพื่อความมั่นใจ Thank you เลยบัตร
เมกา
เมกาโอเคฮะ ค่อยคุยกันถูกคอหน่อย ว้าว สปอตเพลินเลยอยู่ตรงนี้มันมุมอร่อยนี่นะ
แน่นอนแต่เป็นแมปแคปเดียวก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ ตรงนี้ยิงได้ไหมมีมุมอยู่มีมุมอยู่
เล่นด้วยครับ
ลงเนินไปละ
รอมันขึ้นเนิน เล่นด้วยครับตอนนี้สควอตว่างแค่1คนนะฮะ
ทำไมเล่นแบมันแล้วเครื่องบิน
ฮะ ทำไมเล่น เบอร์มันแล้วเครื่องบิน หมายถึงอะไรเนาะปนพิมพ์ใหม่ดิ ได้ไหมวะ โดนแท็กขาดวะ
สู้ประเทศอื่นไม่ได้
เอ้ยไม่ขาดแต่เกือบแต่ตุยไปละ
โอ้สวยแล้วคองโคเลอร์
เดี๋ยวผมเข้าดิสพี่
โอ้ยใครมาอีกแล้วเนี่ย
เออใครมานั่น สวัสดีพี่โอเคครับ ถอยไปดูแป๊บรถแหละ โอ้รถซิ่งรถซิ่ง รถถัง
โอ้เจอผ่าน
ผมกำลังถอยไปต้อนรับมัน อ้าว
ไม่ต้อง
เฮ้ย
เดินหน้าช้าแต่ถอยไวมาก
ใช่ รถคันนี้ถอยไวมาก
เรารอเพื่อนขึ้นเลท9นะ
ขึ้นเลท9บางคนบอกรอเลท8บางคนบอกรอเลท9ส่วนผมอะ หมุนอยู่แถวๆนี้แหละ 6.7 กับ 7.7 นี่แหละ
ผมเองก็เน้นถอยมากกว่าเดินหน้า
รอ 11.3 รอคุณแท็กมา11.3อยู่
อะไรพังอีกเนี่ย โอ้ยเขาปูสโมกเพียบเลยอะ ตรงนั้นคันหนึ่ง เฮ้ย ผมยิงคันนั้นได้ ที่ผ่านเหรอ
สวยงาม
อ้าวไม่ใช่วะ
ไขวะนะ
<laughs> รถอะไรวะ เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ที่ผ่าน
รถอะไรวะ
เราจะไปเลท10 แล้ว
อ๋อ artillery ฝรั่งเศส
เราจะไปเลสิตแล้ว โอเค มันก็จีผ่าน มันเห็นข้างหลังแล้วมันเหมือน หลังเราจะเข้าหรือเปล่า ไม่น่ามีใครมาแล้วหลังเรา
ทำไมพี่ตาดีจัง
อ๋อ มันเห็น มันขยับฮะ ถ้ามันจอดเฉยๆผมไม่เห็น ถ้ามันขยับผมจะเห็น นี่ไงคันนึง มุมอร่อย
เล่นถึงเลเวลไหนแล้ว
เลเวลเหรอ กินดิบๆเลย
เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆมานี้คันหนึ่ง
เล่นถึงไหนแล้วไหน 29 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ผมใช้โทรทัศน์55นิ้วยังมองไม่ออกเลย
40 เนี่ย
เฮ้ย มันต้องอาศัยฮะ อ่ะ โอ้ นั่นนั่นนั่น
ไวไวเหลือเกินรถแว้นจังเลย
ไวไวมาก แม่งแว้น เดี๋ยวมันก็ต้องโผล่ ถ้ามันแว้นขนาดนี้
แอดไมท็อปสตาร์30ขอตอบแทน
ขอตอบแทน
จอใหญ่นึกว่าจะมองได้เปรียบแต่สู้จอคอมไม่ได้เลย
ไปแล้วแล้ว เอ้า โอ้โห <laughs> โดนเฉย
บอกแล้วว่ามุมอร่อย
โอ้
ที่ตรงนี้
อ๋อ โอเค เห็นแล้ว
54 54เดี๋ยวผมไปล่อให้ไอหามุมยิงได้ไหม
แป๊บนึงนะ
สวัสดีคนดู 10,000 คนครับหยอกหยอก
หันปืนมาทางนี้สิ ยิงไปแล้วนัดหนึ่ง
มันโหลดนานไหม
ประมาณ9 วิได้ถ้าอัพเต็มก็น่าจะ7เจ็ดมา
โอเค อะเอา ไม่นะ
แบ็คได้ดีใช่ไหมเมื่อกี้
ได้ เมื่อกี้ยิงอัดเข้าไปตรงห้องนั้นนะ ไม่นะ เอ๊ะเราโดนยึดบี
อินที่สามมาเสริมแหลกเลยเดี๋ยวไปทิ้งระเบิดบีกัน
โอ๊ย โดนเครื่อง
ไม่
ซ่อมเสร็จแล้ว
เกือบระเบิด แอด Discord เราหน่อย คันนี้เกราะเท่าไหร่ครับ เยอะเลยมันมาจากไหน
คันนี้เกาะเท่าไหร่ครับ ไม่แน่ใจอ่ะ ผมก็ไม่ได้